بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเข้า สู่รายการ อุทยานแห่งการเรียนรู้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ได้พบพี่น้องมาเป็นประจำนะครับในทุกวันและก็เวลานี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็นะครับ ขึ้นมาอีกขั้นหนึงเลยนะครับจากวันก่อนเนี่ยเราได้คุยกันเรื่อง ชิริกใหญ่นะครับแล้วก็ประเภทมากมายแล้วก็โทษทันได้คุยกันที่ว่าพอสมควรแล้วนะครับวันนี้เราจะขับเคลื่อนไปอีก ชิริกอีกรูปอีกประเภทหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเรียกว่าชิริกเล็กชิรกุลอัศกอร นะครับชิริกเล็กนะครับที่ว่ามองเห็นได้ยากหรือไม่รู้ตัวได้ซ้ำไป
ครับ
นะครับเนาะพี่น้องครับ พอพูดถึงชิริกเล็กแล้วก็ชิริกใหญ่เนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่นะครับถ้าชิริกใหญ่เนี่ยหมายถึงว่าภาคปฏิบัติของเรานะครับเราทำสิ่งอื่นโขกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบวกกันไปทำโขกันไปข้อพร้อมอัลลอฮ์อย่างอื่นด้วยอัลลอฮ์ด้วยมายังเผื่ออัลลอฮ์ด้วยเผื่ออื่นด้วยนะครับเนาะนั่นคือนั่นโขกันไป
ครับ
นะครับนั่นคือชิริกใหญ่ส่วนชิริกเล็กเนี่ยมันเป็น ทางมองเลยอีกภาพคือมันไม่โดยตรงไม่ก็เห็นภาพต้องการอธิบายนะครับเพราะว่าชิริกเล็กเนี่ยมันเป็นสื่อ
ครับ
เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นสื่อทำให้เกิดชิริกใหญ่แต่ไม่ถึงขั้นชิริกใหญ่จะเป็นสื่อชัยอุน
จะนำไปสู่นะ
นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นวาซีละเป็นสื่อจะนำไปสู่ชิริกใหญ่นะครับเนาะ
คือไม่ว่าถ้าทำอยู่บ่อยๆในที่สุดมันก็
ก็ขึ้นมาเป็น
เป็นชีริกใหญ่
ยกระดับไปเป็นระดับ
ครับ
ชิริกใหญ่ได้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นอันตรายเป็นความ
ฉะนั้น อันตรายวะนะครับแล้วก็หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะบอกว่าอินนะอัควะฟะมาอะคอฟุอะลัยกุม
อันตรายเช่นกัน
อัชชิรกุอัลอัศกอร
ครับ
นะครับเนาะนี่คือว่าแต่จริงแล้วสิ่งที่ว่าฉันกลัวมากที่จะเกิดขึ้นในหมู่พวกท่านทั้งหลาย
อริยะ เกิดขึ้นครับ
ที่นบีกลัวมากเลยเนาะนะครับนี่บอกว่า อินนะอัควะฟาสิ่งที่น่ากลัวมากที่สุดเลยมาอัคอฟุอะลัยกุมที่จะเกิดขึ้นในแก่พวกท่านเนี่ยอัชชิรกุนอัศกอรอัรริยา นะครับเนาะ คือชิริกเล็กนบีกลัวมากเพราะว่ามันมองภาพไม่เห็นแล้วก็เราไม่รู้ด้วย คือทำลงไปเนี่ยคนนอกเนี่ยไม่สามารถมาเตือนได้เพราะเขาไม่ทราบว่าเจตนารมณ์ของคนที่ทำเนี่ยเพื่ออะไร
ครับ
นะครับก็คือเราทำสิ่งเดียวเนี่ย อาจจะเป็นชิริกก็ได้อาจจะเป็นอิบาดะห์ก็ได้ซึ่งตรงนี้คนภายนอกเนี่ยไม่สามารถตัดสินได้นอกจากเขากับอัลลอฮ์ตัวเองจะรู้และอัลลอฮ์เป็นผู้ตัดสินนะครับฉะนั้นเรามายกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพของชีริกเล็กนะครับเชิญอาจารย์รอชิดฮัสนีครับ
ตัวเอง ครับ ในเรื่องของชิริกเล็กพี่น้องที่รักทั้งหลายครับในเรื่องของชิริกเล็กนั้นอันดับแรกก็คือ อยากจะยกตัวอย่างกับพี่น้องก็คืออริยะ
อัรริยะ
การโอ้อวด
โอ้อวดครับ
การ อวด การโอ้อวดนั่นก็คือในเรื่อง บรรดาอุลามะได้ยกตัวอย่างนะครับ บอกว่าอย่างเช่น การ ทำความดี หรือการละหมาดหรือการทำความดีอื่นๆนะครับ ทำ อย่างดีเลยหรือว่า
โชว์คนอื่น
เพื่อเป็นออฟโชว์ออฟโชว์ออฟ
โชว์ออฟ
โชว์ออฟคนอื่นเพื่อเป็นการโชว์ให้คนอื่นเห็นว่าโอ้คนนี้โอ้มันดีคนนี้เก่งคนนี้
ครับ
ละหมาดสวยงามอะไรถ้าเป็นการอ่านกุรอานก็อ่านโดยโอ้คนนี้อ่านใช้ได้เสียงดี
คือเกิดขึ้น
เป่าไม้คือใช่ไหมมันเกิดขึ้นข้างในเกิดขึ้นข้างใน
ครับ ครับแล้วก็มันเกิดขึ้นง่ายมากเลยเกิดขึ้นได้สำหรับทุกคน
ทุกคนครับ
โดยเฉพาะ ผู้รู้มักจะเกิดขึ้นง่ายด้วยซ้ำไปเช่นตัวอย่างเช่นเลยครับเช่น ในมัสยิดจะมีคนมาอยู่มากมายนะครับแล้วก็คนนึงที่เป็นผู้รู้เนี่ยเดินเข้ามา แล้วก็ละหมาด ด้วยอิริยาบถที่ถูกต้องจากถูกต้องตามแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยอาจ
ท่าทาง อิริยาบถ
จะเวบเข้ามาได้
ครับคว
ว่า วิศวะของชัยฏอนอาจจะเว็บกระซิบกระซาบเราว่าแบบ
ามรู้สึกอะไรกันนะ
อุตส่าห์ว่าวันนี้คนมากหรอก ตักบีรต้องให้สวยสักทีกอดมือต้องแบบว่าให้ดูดีสุขุมให้เพราะว่าคนเขาเลอยู่เพราะเรานี่เป็นอุสตาดเราเป็นอาจารย์ถ้าเขาเลเดี๋ยวถ้าไม่ค่อยสวยงามเดี๋ยว
แหล่โยแหล่โย
เศร้าไม่ค่อยร้อยต้องให้สวยสักทีนะครับ ถ้าลักษณะแบบนี้จะเข้าค่ายด้วยครับเข้าค่ายว่าทำเนี่ยเผลอเป็นการให้คนอื่นมามองให้คนอื่นมาเล่นะครับแต่ถ้าว่าเราต้องการละหมาดแบบสงบนิ่งมีตมะนีนะในการละหมาด
ครับ แบบปกติของเรา
ปกติของเราอยู่แล้วไม่ว่าจะอยู่คนเดียว
จะ
หรือที่สาธารณชนเราก็เป็นของเราพันนี้ตรงนี้คือเป็นเรื่องปกติและเป็นสิ่งที่ดีมากโดยซ้ำไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าปกติเนี่ยเราไม่ค่อย
ครับ
นะครับแต่พอวันนึงที่คนมาเห็น
แต่ถ้าแค่บ้านแล้วนี้ ปั่นปลื้อก็ได้นะแต่ว่า
แป๊บเดียว
<laughs> รอ
รอแป๊บเดียวแล้วมันแป๊บเดียว
สตาร์ ทรถรอไว้ได้เลยมัน
ไม่ยังไม่นานครับถ้าเปิดสตาร์ทตั้งไว้ใส่เกียร์นึงตั้งไว้เลยครับแป๊บเดียวผมมายังไงนะครับนี่คือท่านอธิบาย
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกใน คัมภีร์อัลกุรอานในบางอายะห์เกี่ยวกับเรื่องนี้บอกว่าฟะมันกานะยัรจูลิกออะร็อบบิฮิฟัลยะมัลอามัลันศอลิฮะ วะลายุชริกบิอิบาดะติร็อบบิฮิอะฮะดา อุลามะก็ได้นำอายะห์นี้ มา เชื่อมโยงกับชิริกแหลกเหมือนกันนั่นก็คือเรื่องบอกว่าถ้าผู้ใดที่มีความประสงค์หวังแต่ได้พบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ก็ ให้ทำความดีนะครับทำการงานที่ดี และก็อย่า มีการ ตั้งภาคีมีการชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในการทำอิบาดะห์ต่อพระผู้อภิบาลของเขาใดๆเลย นะครับมัน อาจจะเข้าค่ายในเรื่องของการชิริกแหลกกันนะครับ
ครับคืออาจจะเข้าทางชิริกก็ดีแล้วก็ชิริกใหญ่ก็เข้าค่ายตรงนี้เช่นกันในอายะนี้นะครับแต่อาจารย์นี้นะครับในอายะนี้นะพูดถึงว่า ฟัลยะมันอามัลันซอลิฮันแต่เราสั่งเนี่ย ฟัลยะมันอามัลันซอลิฮันเนี่ยเป็นความหมายที่ กว้างมากนะครับแล้วก็
ครับ
เราต้องตระหนักในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับนี่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับชิริกเนาะแต่เมื่อพบอายะนี้แล้วมันทำให้สะกิดใจผมนะครับและอยากจะบอกกับพี่น้องว่าการงานที่ว่านบีสั่งให้ทำอัลลอฮ์สั่งให้เราทำเนี่ยต้องเป็นอามัลันซอลิฮันเป็นการงานที่ดีนะครับอิสลามนะครับให้ความสำคัญกับสิ่งที่ดีสิ่งที่มีคุณภาพอิสลามไม่ได้มองที่ปริมาณแต่อิสลามมองที่ซอลิฮัน มองที่ดีมองที่คุณภาพฉะนั้นคนเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จ
ครับ
ในอิบาดะห์หนึ่งอิบาดะห์ใดนั้นเขาไม่ได้ที่ปริมาณนะครับปริมาณแรกงั้นให้ครบถ้วนครบแต่ว่าต่อมาคือแลในคุณภาพของการงานนั้นและเรา
การงานครับ
จะมอบ จะตอบรับการงานของเราทุกๆเรื่องนะครับ
คุณภาพของการงานของอามัลก็คือการที่จะต้อง ก็ย้อนไปลบที่เรื่องที่เราพูดในตอนที่ผ่านมาคือจะต้องอันที่หนึ่งอิคลาส
อิคลาสอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามุตาบะอะห์
อันที่สองต้องมุตาบะตุรอซูลิลลาห์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะต้อง
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ทำตามแบบอย่างแบบฉบับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นคือคุณภาพ
แต่อาจารย์ครับมันมีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งอ่ะ มีคนที่ได้ที่เขาเรียกกันว่าเป็นผู้รู้เนี่ยพูดผ่านสื่อผู้ฟังแล้วหดหู่นะครับเขาบอกว่า อาจารย์สมัยใหม่เนี่ยแปลกนะ อะไรก็กิตาบุลลอฮ์อะไรก็ซุนนะห์ ครับพูดพนี้ครับอาจารย์มองไปมั้ยครับคืออะไรก็อัลกุรอานอะไรก็หะดีษครับมีคนพูดพนี้เป็นผู้เรียนเป็นคนเรียนคนนึงแต่พูดพนี้พูดผ่านสื่อไปสอนคนว่า มันเกิดอะไรขึ้นทำไมปัจจุบันเนี้ยมีคนเรียกร้องสู้
กิตาบุลลอฮ์
กิตาบุลลอฮ์ซุนนะห์ทำไมไอ้เอิ้นไม่มีแล้วหรือ มีคนพูดประเด็นจริงๆครับในสังคมบ้านเรา
เป็นความ เป็นความ
ชีริกไหมครับเนี่ยชีริกไหมครับอันนี้
เป็นความเคล้าเป็นความไม่รู้หรือว่าเป็นความ
นะครับ
อะไร
แล้ว
สำหรับ
ก็มีถึงขั้นว่า นักวิชาการหรือกลุ่มนักวิชาการที่ว่าเรียกร้องสู้อัลกุรอานและหะดีษเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นเองในยุคหลังนี้ มีนี่ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับจริงๆครับจริงๆแล้วเป็นเทสาบเป็นเทสาบกันในวงการปัจจุบันมันมีบางส่วนที่มีความคิดพันเนี่ยนะครับ
<laughs> ได้ยิ นมาใช่ไหม ครับ
ก็ต้องเรียกร้องสู้กันกลับไปหาแนวทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับว่า
ลองพี่น้องครับถ้าพี่น้องได้ยินแบบนี้เป็นคำพูดที่ ไม่ถูกต้องแล้วก็เป็นคำพูดที่ผิดพลาดเป็นอย่างมากเลย
ครับ
การเรียกร้องสู่กิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์มีมาตั้งแต่สมัยนบีมา
นบีเองก็ได้สั่งกำชับนะครับว่าตะรักตุกุมฟี
ครับ ฟีกุมอัมไรนี
อัมเรนลันตะดิลลุ
ลันตะดิลลูบิฮิอะบะดัน
ครับ
อินตะมัสซักตุมบิฮิมากิตาบัลลอฮ์วะสุนนะติรอซูลุลลอฮ์เอากะมากอลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
วะสุนนะตะรอซูล
ท่านใดได้ ทิ้งไว้หรือว่าได้ เอามาไว้หลังจากที่ท่านได้ตายไปแล้วนี่มีอยู่สองอย่างสองประการ ที่ถ้าหากว่าพวกท่านยึดสองประการนี้แล้วมันจะ
ไม่มีวันลงทาง
ไม่มีวันลงทางโดยเด็ดขาดเลยนั่นก็คือกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ เพราะฉะนั้นนี่คือท่านนบียังเรียกร้องแล้ว ฉะนั้นเราคำพูดแต่ว่า พึ่งมันไม่ใช่นะเขา
เพิ่งเกิดขึ้น นะครับ
เพราะฉะนั้นนั่นคืออาจจะเป็นความไม่รู้ความโง่เขลาความเคล้าของพวกเขาหรือว่าของคนพูดนะครับ
นะครับแต่จะบอกว่าฮิดายะห์นั้นมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทางนำถูกต้องนั้นมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงแม้เราจะเรียนมาเพียงไหนก็แล้วแต่ถ้าเราเรียนผิดเรื่องเนี่ยนะครับจะต้องให้เรียนมาต่อจะอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าฮิดายะห์จากอัลลอฮฺก็จะไม่เปิดให้สำหรับเขานะครับ
ใช่ ไม่ได้รับ ฮิดายะห์ การที่เราต้องเนี่ยเราต้องข้อดุอาข้อทางนำจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเปิด รับ ทุกคน ที่พระองค์ทรงประสงค์เพราะฉะนั้นเรา อย่าได้ โอ้อวดเราอย่าได้ตะกับบรนะครับเรากลับมาในเรื่องของ
เรามาเรื่องเดิมล่ะโอเคไป
อริยะนะครับนั่นอาจจะเป็นนะครับเรากลับมาเรื่องอริยะ หรือว่าการโอ้อวด
ครับ
อีกประการหนึ่งคือเรื่องของการ ซุมอะห์ แต่เดี๋ยวนี้ริยะนี่คือการ
ซุมอะ โอ้อวดโชว์
เอา ถ้าเป็นสิ่งของได้ไหมอาจารย์
โอเค
เป็นสิ่งของเครื่องประดับประดาอะไรที่เรามีวันหนึ่ง
เครื่องประดับ โอเคนิดนึง
อาจจะเป็นวันที่เขา มีงานมีการต้องเอามาแขวนไว้ข้างนอกถ้าเป็น
ครับ
ผู้หญิงนะ ใส่ผ้าคลุมสั้นๆแล้วก็แขวนไว้ข้างนอกอะไร
คือไอเนี้ยมันเกิดขึ้นนะครับก็คือว่า คือปกติอ่ะก็คืออยู่บ้านเนี่ยคือแต่งตัวปกติพอออกนอกบ้านเราแต่งตัวสุภาพมันก็เรื่องปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่งตัวให้เรียบร้อยสุภาพแต่ว่าเวลามีงานเนี่ยนะครับก็คือมักจะเกิดขึ้นไม่ได้ว่ามุสลิมครับแต่มักจะเกิดขึ้นกับมุสลิมเรื่องมุสลิมินก็แล้วแต่ผู้ชายก็แล้วแต่นะครับคือเวลาออกงานเนี่ยคือจัดเต็มนะครับ
ทั่วไปคนทั่วไป ครับ
คือเว้นอย่างกี่วงผ่าหมดเลยบางคนใส่ห้านิ้วครับบางคน5 นิ้วสองข้างนะครับ
โอ้ครับกินข้าวนี่
สร้อยคอเทวา เทวาเทียมเนียนต่อให้ยาวไปเลยนะครับพอพระคลุมเนี่ยจะมาเห็น
ครับ
สร้อยให้มาโยที่ลุงที่พุงด้วยเขาเห็นชัดว่าสร้อยคอทองถ้าบนอาจจะแขวนเชือกที่ตารางห้อยทองมาเนี่ยคือเป็นพฤติกรรมที่ต้องบอกว่าถ้าเรามาเรียนชีริกนี่เนี่ยต้องบอกมัน
ครับ มันไม่ได้นะครับเป็นเข้าค่ายในเรื่องของกา
เข้าข่ายอย่างรุนแรง
รชิริกอัสกอรหรือว่าการ
ครับการโอ้อวดนะครับเสื้อผ้าก็ดีเครื่องประดับก็ดีโดยเฉพาะเสื้อผ้าเนี่ยนะครับ
ตั้งภาคีโอ้อวด
อิสลามเนี่ยส่งเสริมให้เราแต่งเสื้อผ้าที่สวยงาม
สวยงามอิน
สะอาดอินนัลลอฮะชะมีลุนยูฮิบบุลญะมาลนะครับเราอิสลาม
ยามีลุน ครับ อัลลอฮ์สวยงาม
อัตตุฮูรุชะตุลอีมานนะครับการความสะอาดเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของการศรัทธาของเราเลย
อัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงสวยงาม รักผู้ที่ มีความสะอาด
นะครับแต่ว่าการแต่งตัวสุภาพที่สุภาพดูดีนะครับเนี่ยเป็นการยกย่องเป็นการให้เกียรติต่อศา
ให้เกียรติ
สนาของเราโดยเฉพาะเราเป็นมุสลิมด้วยเนี่ย
ครับ
ต้องรักษาเกียรติของเราตรงนี้นะครับเราเป็นผู้ที่สะอาด เราจะสะอาดจากเรื่องชีริกเราสะอาดจากสิ่งสกปรกสิ่งที่ฮารอมเราสะอาดจากสิ่งที่เป็นมะซียะห์สิ่งที่เป็นฝ่าฝืนของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเราต้องสะอาดทางภายนอกและภายในของเราแต่ว่าถ้าเราแต่งกายสะอาดแล้วแต่เราแค่แวบเดียวว่าเพื่อเป็นการโชว์เนี่ยนะครับก็
ครับ ครับ เป็นการ
ความดีเราที่ได้ทำตรงนี้มันก็ลุกได้เหมือนกันครับ
ครับเข้าค่ายในเรื่องของการเป็นการตั้งภาคีแบบอัสกอรลาวนะครับแต่อัสซุมอะห์
อัริยะ ครับครับ
ใน
อือฮึ
ภาษาบ้านเราหมายถึงการทำอะไรก็ตาม
เพื่อชื่อเสียง
ให้มีชื่อเสียงให้ดัง
ครับ ให้ดัง
อย่างมันจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันในกลุ่ม
เกิดขึ้นได้ทุก
ทุกบุคคลทุกคน
ทุกคนนะครับไม่ได้ว่าเวทวงกันไม่
ก็ว่าได้เนาะ
โดยเฉพาะเวทวงผู้รู้นักวิชาการหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมักจะเกิดขึ้นได้ง่ายเพราะว่าถ้าชาวบ้านทั่วไปเนี่ยนะครับที่ว่าไม่ได้มีบทบาทไม่ได้มีหน้าที่ในสังคมเนี่ยเขาไม่ต้องการชื่อเสียงหรอกครับคือเขาตื่นขึ้นมาเขาไปกรีดยาง
ครับ ครับ
แต่มาคือเขาก็มาผ่อนรถสร้างบ้านส่งลูกเรียนก็คือจบเท่านั้นแต่ชีวิตแบบนี้มักจะเกิด
ก็ตามนั้นจ้ะ คือ
ขึ้นกับคนที่มีสักขีด
ม
มีกินีสักนิดมีฐานะสักนิด
ท่านนะมีต่างสังคมอย่างเช่น
อย่างเช่นครับ
นายกอบตจะไม่เวลาถนนไส้หรือ ข้อขอบคุณ ฐานนั้นฐานนี้ในการประสานงาน จริงๆแล้วเป็นหน้าที่ของพวกเขาอยู่แล้วบุคคลเหล่านั้นใช่ไหมอย่างเช่นนักการเมืองอะไรต่างๆเป็นหน้าที่อยู่แล้วที่จะต้องสนับสนุนที่จะต้องหาวิธีการนำมาซึ่งงบประมาณในการที่พัฒนาหมู่บ้านพัฒนาชุมชนอะไรของเขา แล้วทำไม จะต้องขึ้นไปขอบคุณจะต้องอะไรต่ออะไรไอ้นั้น บ่งบอกให้ ถึงข่าวค่ายของการอริยะแต่ถ้าเป็นมุสลิมนะถ้าไม่ใช่มุสลิมไม่ใช่คนมุสลิมนี่ก็คงจะ อันนั้นเนี่ยเราไม่พูดถึงนะครับเราว่ามัน
ก็คือ ในบางครั้งเนี่ยบริบทจะมีความแตกต่างกันนะครับในบางครั้งเนี่ยเป็น ประเพณีของประเพณีองค์กรนะครับเป็นวัฒนธรรมองค์กรหนึ่งๆบางทีนั้นระเบียบของเขา
ครับ
ทำพอเซตภารกิจจากโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์ใดนะครับเขาจะมีสรุปงานของเขาอะไรก็อาจจะมีติดป้ายก็เป็นบางทีอาจจะเป็นระเบียบของเขาด้วยซ้ำไปตรงนี้เราก็ไม่แตะนะครับแต่ว่าในส่วนของเทคโนโลยีครับ เช่นเวลางานสุเราะห์ เวลางานสุเราเนี่ยนะครับเวลามีการบริจาคเนี่ยนะครับก็คือมันมีครับถ้าคนบริจาคนิดๆอ่ะบางที
อ่า
ไม่ขอลงนามครับ คือแบบไอคนเดียวไอคน15
อ่า
บาทเนี่ยบางทีไอคนไม่บริจาคคือไม่โอน
ไม่ ไม่ประสงค์ออกนาม
แต่วันไหนถ้าพาไปมา2,000 5,000เนี่ย เคบอกชื่อและเคทยุพร้อมให้เบอร์โทรให้พร้อมหมดเลยเนี่ยนะครับเขาคล้ายเหมือนกันนะครับก็คือว่าถ้าเราบริจาคนะครับหะดีษนบีเขาบอกนะครับให้บริจาคด้วยกับมือขวาเหมือนกับมือซ้ายนี่ไม่สาบเลยอะนะครับ
บางทีไม่ทำ
บริจาคด้วยมือขวาเนี่ยแต่มือซ้ายไม่สาบหมายถึงว่าโยกเขกันเนี่ยคือแบบทำให้หลับที่สุดในการบริจาคนะครับแต่ถ้าว่า
ให้หลับให้หลับหลับ
ถ้าการบริจาคตามงานตามนึงเนี่ยถ้ามีการแขวนป้ายที่ชงที่เชียร์เราเนี่ยนะครับแต่ถ้าเป็นระเบียบของเขาในองค์กรนั้นๆเนี่ยเราก็ไม่ข้อแตะแต่ว่าเจ้าตัวผู้ที่บริจาคเนี่ยนะครับต้องมีความบริสุทธิ์จริงๆนะครับอยู่ที่เขาจะเอาเชียร์เราไปทำไรตรงนี้ก็สุดแต่แต่ของเขาหน้าที่ของเราเทียมบริจาคให้มีความบริสุทธิ์ใจตรงนี้ก็ที่ว่าใช้ได้แล้วนะครับแต่ว่าก็ยังต้องเรามาระวังเลยนะครับในส่วนของการทำเชื่อเสียง
ชิริก
เชื่อให้
ครับ เดี๋ยว
อยากดังนะครับโชว์นั่นโชว์นี่นะครับ
ครับพี่น้องครับที่เราได้นำเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มาพูดคุยเพื่อที่จะให้พี่น้องทั้งหลายรวมทั้ง พวกเราเองนะครับ ได้ห่างไกล ได้ ห่างไกลจากสิ่งที่จะทำให้เกิดการชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะประเภทหรือว่าแบบเหล็ก ชิริกอัสกอรหรือ ชิริกอักบัรก็ตามหรือว่าชิริกใหญ่ก็ตามนะครับเพราะทั้งสองอย่างนั้น ก็เป็นสิ่งที่จะ ทำให้การงานลบล้างทุกข์ ลบล้างการงานที่ผ่านๆมา สิ่งที่อยากจะย้ำเตือนกับพี่น้องที่รักทั้งหลายว่าถ้าหากเรา มีการกระทำหรือว่ามีเคยได้ทำเช่นนั้นที่ผ่านมา หรือ มีความคิดหรืออะไรก็แล้วแต่ขอให้พี่น้องได้กลับเนื้อกลับตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากลับไปยังพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสีย และก็ ข้อเตาบัต อย่างแท้จริงเตาบัตอย่าง นะซูฮาเตาบัตันนะซูฮาจากพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่เกิดขึ้นไปเพื่อที่ การงานของเราก็จะได้ ไม่เสียไม่สูญนะครับ เพราะว่า ความเป็นชีริกหรือว่าการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันเกิดขึ้นได้ ในทุกๆอิบาดะห์ทุกๆการงานของเราเหมือนอย่างที่เราได้พูดคุยกันมาโดยตลอดแล้วนะครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้เตือนพวกเรานะครับไว้ ใน ไว้มากมาย อายะห์กุรอานที่พูดถึงเรื่อง วะลาตุชริกูบิฮิชัยอันวะลาตุชริกูบิฮิชัยอันหรือว่าการตั้งภาคีห้ามตั้งภาคีหรือว่ามารวมเป็นภาคีต่ออัลเลาะห์ตะอาลานั้นมันมากในคัมภีร์อัลกุรอานนะครับให้เราได้มีการ ได้ห่างไกลจากสิ่งเหล่านี้นะครับเพื่อที่เราจะได้เป็นผู้หนึ่งในบรรดาผู้ที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงอภัยโทษและการเมตตานะครับอาจารย์ฮารูนจะ
ครับสุดท้ายนี้ก็ในช่วงของตอนนี้นะครับอยากจะทิ้งท้ายให้กับพี่น้องนะครับด้วยกับหะดีษที่ผมได้นำเรียนไปก่อนหน้านี้นะครับที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้นะครับอินนะอัควะฟะมาอะคาฟุอะลัยกุมอัชชิรกุนอัศฆอร
ทิ้งท้าย
สิ่งที่ฉันกลัวนักกลัวนะที่จะเกิดขึ้นในพวกท่านเนี่ย นะครับนบีกลัวจริงๆเลยนะครับว่าจะเกิดขึ้นกับพวกเราแสดงว่ามันจะเกิดขึ้นง่ายจริงๆในหมู่พวกเรานะครับก็คือเรื่องอัชชิรกุนอัศฆอรเป็นสิ่งที่นบีได้ซ้ำทับและก็ได้บอกนะครับก่อนที่ท่านนั้นเสียชีวิตกลับไปให้อัลลอฮ์ได้กลับไปในกลับไปให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจากบทเรียนจากหะดีษบทนี้นะครับก็เป็นการ ตอกย้ำสำหรับตัวเราเองนะครับและก็พี่น้องทุกคนให้ห่างไกลจากสิ่งเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นชิริกเล็กและก็ชิริกใหญ่ก็ดีนะครับเพราะว่าชิริกเล็กชิริกเพราะว่าชิริกนี่แหละเป็นปัจจัยหลักนะครับที่ว่าเราได้เข้าสวรรค์หรือตกนรกนะครับถ้าเราคนนี้คนได้เป็นมุสลิมนะครับถึงแม้ว่าอีมานอ่อนก็ตามแต่ว่าชีวิตของเขาไม่เคยทำชิริกอินชาอัลลอฮ์เขาได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ต้องผ่านการโดนลงโทษในนรกก่อนก็ตามแต่ถ้าเขาไม่ได้เคยทำชิริกเราก็ได้เข้าสวรรค์อย่างแน่นอนแต่ตรงกันข้ามถ้าเขาเป็นคนดีมาตลอดแต่เขาแค่เผลอตัวแป๊บเดียวก่อนเขาเสียชีวิตนี้เขาเลยไม่ทันตอบ้าตัวเขาจะอยู่ในนรกตลอดกาล
ครับ สักวันหนึ่งครับ ก็จะเข้มแข็งขึ้นมา ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่เราต้อง ต้องคุยกันในต้องบอกกันในชุมชนในสังคมของเราครับวันนี้ก็คงจะฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์